สวัสดีครับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ผมเจริญศักดิ์ จันทรานนท์นะครับครูผู้สอนนะครับก็วันนี้เราจะมาทบทวนกันถึงเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลนะครับ ใบงานนักเรียนก็ได้รับไปแล้วนะครับก็ทบทวนนะครับ กฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลนะครับตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้มีบทบัญญัติ ที่ให้สิทธิและเสรีภาพกับปวงชนชาวไทยไว้หลายประการนะครับ แต่การที่จะได้รับสิทธินั้นนะครับ และได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริงจำเป็นต้องมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ออกมาบังคับใช้ นะครับ กฎหมายแรกก็คือกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับเด็ก คำว่าเด็กเนี่ยนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสหมายความว่า ถ้าต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะหมายถึงเด็กถ้า เกิน สิบแปด ปีก็ไม่ใช่เด็กนะครับแต่ ถ้าต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่สมรส แล้ว สิบเจ็ด ปีมีการสมรสก็ไม่ถือว่าเป็นเด็กแล้วนะครับ ในความก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เด็กคือหมายถึงอะไรนะครับต่อมานะครับกฎหมายคุ้มครองเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีสาระสำคัญเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของเด็กและเยาวชนที่ต้องได้รับการคุ้มครองจากรัฐโดยไม่เลือกปฏิบัติและคำนึงถึงประโยชน์สูงสุด ของเด็กเป็นสำคัญนะครับ ต่อมานะครับหลักและแนวคิดสำคัญเกี่ยวกับสิทธิเด็กนะครับ ข้อหนึ่งนะครับหลักการเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กและไม่เลือกปฏิบัติ ข้อสอง หลักการยอมรับนับถืออำนาจปกครองของบิดามารดา ข้อสามหลักการการแทรกแซงอำนาจปกครองของบิดามารดาโดยอำนาจของรัฐ เรามาดูข้อหนึ่งกันนะครับหลักการเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กและไม่เลือกปฏิบัติ ตามบทบัญญัตินะครับ ที่ว่าให้คำนึงถึงประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญ และไม่ให้เลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเชื้อชาติศาสนาสัญชาติเผ่าพันธุ์สีผิวเพศภาษาความคิดทางการเมืองทรัพย์สินการทุพพลภาพการเกิดหรือว่าเกิดแล้วขึ้นมาแล้วก็พิการนะครับหรือสถานภาพอย่างอื่นของเด็ก หรือพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเพื่อไม่ให้ เพื่อให้นะครับเด็กได้รับประโยชน์สูงสุดอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ ข้อสองนะครับหลักการยอมรับนับถืออำนาจปกครองของบิดามารดานะครับ และหลักการที่ว่าเด็กย่อมเหมาะสมที่จะอยู่ร่วมกับบิดามารดาผู้ให้กำเนิดซึ่งคงไว้ ซึ่งความเป็นสถาบันครอบครัวนะครับ ผู้ปกครองที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองของตนตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น นอกจากนั้นยังต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ให้อยู่ในความปกครองของตนไม่ ไม่ให้ตกอยู่ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจนะครับ ต่อมาหลักการที่สามนะครับหลักการแทรกแซงอำนาจปกครองของบิดามารดาโดยอำนาจของรัฐนะครับการที่รัฐจะเข้าไปแทรกแซงอำนาจการปกครองเด็กของบิดามารดานั้น ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็ก เนื่องจาก เกิดการกระทำที่เป็นผลบางประการที่กระทบต่อตัวเด็กนะครับเช่นถูกกระทำโดยมิชอบ เด็กถูกทอดทิ้งเป็นต้นนะครับก็คืออาจจะถูกผู้ปกครอง ทำร้าย หรือถูกผู้ปกครองทอดทิ้งนะครับ ต่อมานะครับบทบาทหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อเด็กนะครับ บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองมีดังนี้นะครับ ให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในการปกครองของตนเองนะครับ ข้อสองการอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามกำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ข้อสาม คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในการปกครองดูแลของตนไม่ให้ตกอยู่ในภาวะอันน่าเกิดจะเกิดอันตรายนะครับ ต่อร่างกายและจิตใจ ข้อสี่ไม่ทอดทิ้งเด็กไว้ในสถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานพยาบาลหรือไว้กับบุคคลที่รับเลี้ยงรับจ้างเลี้ยงเด็ก หรือที่สาธารณะนะครับ ข้อห้า ไม่ละทิ้งเด็กไว้ณสถานที่ใดๆโดยไม่จัดให้มีการป้องกันและดูแลสวัสดิภาพ หรือให้การเลี้ยงดูที่เหมาะสม ข้อหก ไม่ จงใจหรือละเลย ไม่ให้สิ่งที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิตหรือสุขภาพอนามัยจนน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจของเด็ก ข้อเจ็ดนะครับ ไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่เป็นการขัดขวางการเจริญเติบโต หรือพัฒนาการของเด็ก ข้อแปดนะครับไม่ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่เป็นการเลี้ยงดูโดยมิชอบ ต่อไปก็เป็นบทบาทและหน้าที่ของรัฐนะครับ กฎหมายได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้แก่ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้อำนวยการเขตนายอำเภอปลัดอำเภอ หัวหน้าประจำกิ่งอำเภอหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ไม่ว่าเด็กจะมีผู้ปกครองหรือไม่ก็ตามนะครับต้องดูแลนะครับ สอง ดูแลและตรวจสอบสถานรับเลี้ยงเด็กสถานแรกรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟูและสถานพินิจที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ต่อมานะครับประเภทของเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ นะครับเด็กที่จะได้รับการสงเคราะห์ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีแปดประเภทนะครับ ประเภทแรกนะครับเด็กเร่ร่อนหรือเด็กกำพร้า คือเด็กไม่มีที่อยู่ประเภทว่าเด็กไม่มีที่อยู่เด็กที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีผู้ปกครองนั่นคือเด็กเร่ร่อนหรือเด็กกำพร้านะครับสอง เด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือพลัดหลงณที่ใดที่หนึ่ง สาม เด็กที่ผู้ปกครองไม่สามารถอุปการะเลี้ยงดูได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆเช่น ติดคุกผู้ปกครองจำถูกจำคุกผู้ปกครองพิการผู้ปกครองทุพพลภาพ เจ็บป่วยเรื้อรังนะครับยากจน นะครับถูกทอดทิ้ง ข้อสี่นะครับเด็กที่ผู้ปกครองมีพฤติกรรม หรือประกอบอาชีพที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจของเด็ก ที่อยู่ในการปกครองนะครับ ข้อห้านะครับเด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยมิชอบ ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำหรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบถูกทารุณกรรม หรือตกอยู่ในสภาวะอื่นๆอันเป็นเหตุ ให้เด็กมีความประพฤติเสื่อมเสียในทางศีลธรรมอันดีหรือเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจนะครับ ข้อหก เด็กพิการ ข้อเจ็ดเด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบาก ข้อแปดเด็กที่อยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องได้รับการสงเคราะห์ตามที่ กฎกำหนดในกฎกระทรวงนะครับ นะครับทั้งแปดประเภทนี้ก็คือประเภทของเด็กที่พึงได้รับ การสงเคราะห์ ข้อต่อไปนะครับประเภทของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ได้แก่ หนึ่ง เด็กที่ถูกทารุณกรรม ก็คือถูกทุบตีถูก ทำอันตรายต่างๆนะครับ ข้อสอง เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด ก็คืออาจจะถูกเลี้ยงดูตามใจถูกกดขี่ข่มเหงถูกสั่งสอน ให้มีการลักเล็กขโมยน้อย ให้มีการให้มีอารมณ์ให้มีนิสัยที่ ชอบหาเรื่องนะครับ เป็น บุคคลที่อันตราย เป็นบุคคลที่ไม่ดีนะครับ ข้อสาม เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามที่กำหนดใน กฎกระทรวง นะครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นมาตรการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เราต้องจำนะครับอันนี้นะครับนักเรียนคำว่านักเรียนนะครับหมายถึงเด็กที่กำลังรับการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาทั้งประเภทสามัญศึกษาและอาชีวศึกษาหรือเทียบเท่า อยู่ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชน นะครับคำว่านักเรียนเนี่ยนะครับก็คือต้องศึกษาตั้งแต่ประถมมัธยม นะครับแล้วก็เทียบเท่าก็หมายถึงเรียนชั้นปวชหรือ ทางด้านอาชีวะนะครับ ส่วน คำว่านักศึกษานะครับหมายถึง เด็กที่กำลังรับการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าในสถานศึกษาของรัฐหรือเอกชน ก็คือจะเป็น เด็กโตขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับนักเรียน พอจบม หก ก็จะเป็นนักศึกษานะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้กำหนดมาตรการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาไว้ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับเป็นหน้าที่ของโรงเรียนและสถานศึกษาที่จะต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียน นักศึกษาและผู้ปกครองเพื่อส่งเสริม ความประพฤติที่เหมาะสม ความรับผิดชอบต่อสังคมและความปลอดภัยแก่นักเรียนนักศึกษานะครับ ข้อสองเป็นหน้าที่ของนักเรียนนักศึกษาที่จะต้อง ประพฤติตน เป็นหน้าที่ของนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนหรือสถานศึกษา หากฝ่าฝืนพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจนำตัวไปมอบให้ผู้บริหารโรงเรียนหรือสถานศึกษาเพื่อสอบถามและอบรมสั่งสอนหรือลงโทษตามระเบียบ แล้วแจ้งผู้ปกครองให้ให้ว่ากล่าวตักเตือนหรือสั่งสอนเด็กอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับครูก็ได้ทบทวนในเรื่อง กฎหมาย คุ้มครองสิทธิของบุคคล ในหัวข้อ กฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ ใน คลิปต่อไปนะครับในวิดีโอออนไลน์ต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็น เนื้อหาในเรื่องเดียวกัน แต่ เป็น กฎหมาย เป็นกฎหมายการศึกษานะครับและ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทบทวนในเรื่อง กฎหมายเด็กนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทบทวน และก็ทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ